สวัสดีครับวันนี้นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในห้าง JJ Mall ครับภารกิจแรกของเราก็คือ ทานกับข้าวก่อนนะครับ เอาแรง วันนี้มื้อแรกของวัน กับข้าวเรามีอะไรบ้าง กับข้าวเรามีข้าวกระดูกหมูเอ็นแก้วนะครับ ก็จะเป็น กระดูกกรอบๆนะครับ แล้วก็มีน้ำซุปถ้วยใหญ่มากถ้วยโคตรใหญ่ <laughs> นะครับ เป็นใส่ชามก๋วยเตี๋ยวที่เขาไม่มีชามเล็กให้นะครับ ก็น้ำเปล่าน้ำทิพย์ ขวดนี้ช่วยลดโลกร้อนนะครับ น้ำทิพย์ลดโลกร้อน เดี๋ยวตอนนี้เรากินข้าวกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อย เติมพลังแล้วเราก็จะไปเดินเล่นกันนะครับ ไปเดินซื้ออาหารปลาคาร์ฟแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวก็กลับแล้ว แล้วก็ไอ้ที่ทุกคนเห็นตรงเนี้ย แผลเป็นไปแกะมันเป็นสิว ที่จริงมันไม่ได้เป็นสิวมันเป็น ยุงกัดเรานึกว่าเป็นสิวก็เลยไปบีบๆมันเลยแผลเป็นเลยนะครับ ไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวก็หายแผลเป็นแผลเป็นที่ใบหน้าเดี๋ยวก็หาย แต่ว่าถ้าแผลเป็นที่ในใจเนี่ย มันหายยากนะครับ ยังไงขอให้ขึ้นตรงหน้าดีกว่า อย่าเกิดในใจเลย เดี๋ยวเรากินข้าวกันแล้วเดี๋ยวชวนทุกคนกินข้าวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ ไปเดินเล่นกัน โอเค